เวลาผ่านไปตามที่เฮานัดกันไว้ก็คือสองเดือนมื้อนี้ก็เลยได้โอกาสดีแล้วเฮามาเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะว่าระหว่างแช่น้ำยาเร่งรากหนึ่งคืนกับแช่น้ำยาเร่งรากสามสิบนาทีสิมีการออกรากที่แตกต่างกันบ่เฮามาเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลเบิ่งแล้วแข็งแรงกว่านะคะบ่มีใบใดเหลืองเลยจะถอดยอดได้สูงกว่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเตยในแจกันนี่แช่น้ำยาเร่งรากนี่ค่ะแช่สามสิบนาทีส่วนเตยชุดนี้แช่หนึ่งคืนนะคะเพื่อให้กิ่งเตยมีความสะดวกในการออกรากขยายรากออกไปหลายๆเท่าที่เพิ่นสิจะขยายได้นะคะบ่ให้ภาชนะมันแคบเกินไปนะคะท่านผู้ชมครูหนูเพียรก็เลยย้ายเพิ่นมาลงอ่างบัวค่ะทั้งสองชุดเลยนะคะอ่างบัวที่กว้าง